เพื่อนๆเคยไหมคะ เดินผ่านสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง อย่างเช่นตัวอย่างบ้านหลังนี้ค่ะ น่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างหรือบ้านของ เอ่อ น่าจะเป็นเจ้าของบ้านที่เป็น เอ่อ ขุนนาง หรือคนร่ำรวยใดๆอะไรก็แล้วแต่ หลงรักบ้านหลังนี้ตั้งแต่เห็นรั้วบ้านเลยค่ะ ไล่ยาวไป อายุก็หลายร้อยปีแล้วค่ะ ความแข็งแรง ความมีเสน่ห์ ความมีมนต์ขลังของบ้านหลังเนี้ย มันทำให้เราอะต้องหยุด แล้วก็ถ่ายรูปเพื่อเอามาเป็นที่ระลึกขนาดนั้นเลยค่ะ รั้วบ้านหลังนี้ปิดมิดชิดนะคะ แต่รั้วของเขาอะ <laughs> เราสามารถที่จะยื่นโทรศัพท์มือถือออกไปแล้วก็ถ่ายรูปขยายนะคะ ว่ามีลักษณะยังไงอยู่ท่ามกลางแมกไม้ ครึ้มเขียวชอุ่ม งดงามมากๆ ช่วงที่เห็นเนี่ยจะเป็นช่วงฤดูร้อน เอ่อ ตะวันกำลังจะตกดินนะคะ แสงกำลังได้ที่เลย พี่หน่องก็จะเดินเลาะตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ รั้วมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงประตูรั้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทาออกเป็นสีแดงนะคะ สนิม ก็กว้างใหญ่มากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ไล่ดูรายละเอียดตามที่เราสามารถที่จะถ่ายรูปมาได้นะคะ รู้สึกว่าบ้านเนี้ยจะกลายเป็นประมาณเหมือนพิพิธภัณฑ์นะคะ อยู่ที่เมือง Radolfzell ใกล้กับทะเลสาบคอนสแตนซ์หรือโบเดนเซค่ะ เนี่ยค่ะ รายละเอียดของรั้วนะคะ มันก็จะออกศิลปะก็จะเป็นลักษณะแบบ เอ่อ โครงสร้างแบบไม่ได้อ่อนช้อยนะคะ แต่ก็สร้างความประทับใจนะคะสำหรับพี่หน่องนะคะ ซึ่งรั้วบ้านเนี่ยอยู่ท่ามกลางต้นไม้เยอะแยะหลากหลายชนิดเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วตรงนอกรั้วนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเป็นลักษณะของรั้ว เอ่อ เป็นหินปูนนะคะ เนี่ย แล้วพี่หน่องก็เดินเลาะมาเรื่อยๆค่ะนะ จนมาเจอเป็น เอ่อ เหมือนเป็นรูปนะคะ อยู่ใน เอ่อ โครงสร้างเป็นรูปของ เอ่อ ศาสนาทางเอ่อ โรมันคาทอลิกนะคะ เป็นรูปเอ่อ พระเยซูเจ้าประมาณนี้ค่ะ ตกแต่งไว้นะคะ แล้วก็เป็นรั้วต่อยาวไปอีกค่ะ ทั้งรั้วหินปูน แล้วก็รั้วรั้วเหล็กนะคะ ตรงนี้เลื่อยมาเรื่อยเลื่อยมาเรื่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณนะคะ กว้างออกไปแล้วก็บริเวณโดยรอบๆนะคะ ของเอ่อ เรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านของที่นี่แล้วกันนะคะ ก็เป็นรูปทรงทันสมัยแตกต่างกันไปค่ะ